สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ก็มาพบกับช่องพนิดาเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ วันรอบนี้รีบลงให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเจอ อ่า เพื่อได้นำไปเปรียบเทียบพิจารณาดูกับท่านอื่นๆนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมของวันที่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลของวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะวันที่หนึ่ง สามตัวบนนะคะ ออก สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ มาดูตารางตัวเด่นของเราเนาะ สี่มา หนึ่งมา เจ็ดมานะคะ ตารางแตกสามตัวเนาะ ส่วนสามตัวนะคะ แอดเข้าโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าโต๊ดนะคะ ส่วนชุดสองตัวแอดเข้าตัวเน้นเนาะ แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ อ่า บนก็เข้าไปเนาะ ส่วนล่างหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งมาตารางเช่นกันนะคะ หกมาหนึ่งมานะคะ พี่น้องจ๋า หกหนึ่งนี้เข้า อ่า เข้าตารางนะคะ เข้าตารางเนาะ อ่า ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าแอดก็ลงแค่สูตรเดียวนะคะ รัฐบาลไทยลงสูตรเดียวเนาะ ลงอย่างละสูตรนะคลิปนะคะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ สามตัวแตกนะคะ รอบนี้ รอบวันที่สิบหกก็ขอให้มาอีกเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะ อ่ะ ตามต่อกันของวันที่สิบหกนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจะปะปนกันไปเนาะ แอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนยังไง คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่า แนวทางตารางตัวเด่นเรามีตัวไหนกันบ้างนะคะแนวทางตัวเด่นนะคะ แอดก็จะมีเจ็ดเนาะ มีสอง ศูนย์ สี่ ห้า แล้วก็เก้านะคะ เก้าหรือหกเนาะ ตัวเดียวกันนะคะ เก้าหรือหก ส่วนตัวเด่นสุดก็คือสองกับห้านะคะ อันนี้เด่นในตารางอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า เผื่อใครนำไปวิ่งไปรูดเนาะ อันนี้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องจ๋า รวมบนล่างนะคะ มา มาดูตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สำหรับตัวที่แอดจับนะคะ ก็จะมีสองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ปากกามองเห็นไหมเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอเอาอันนี้ทิ้งก่อนเขียนไม่ค่อยชัดแล้วเนาะ นึงนะคะ เด่นสองเด่นห้าแล้วก็เด่นเจ็ดพี่น้องจ๋าแอดก็ลืมเจ็ดไป มีสามตัวนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดห้านะคะ เจ็ดหกเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องจ๋าตัวเดียวกันนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวนะคะ อ่ะ เรามาดูในชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะมีห้าสอง หกสอง เจ็ดแปดนะคะอ่ะกันกันมีสามคู่นะคะรอบนี้ อ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะมาดูกันนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะแต่ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะสามตัวก็เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋า รอบนี้มาวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ระวังห้านะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า แล้วก็ห้าสองนะคะอ่ะสำหรับชุดสามตัวเนาะมาดูกันนะคะ ชุดสามตัวนะคะก็จะมีเก้า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ห้า สอง ห้า ศูนย์นะคะอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาดูนะคะนำไปเป็นแนวทาง ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอ่าสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะพี่น้องจ๋าก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ